Papapha คิดว่าเหมือนเขาจะแข็งไปเลยอะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสลามนะคะที่เนื้อนุ่มดีเนาะน้องๆแนะนำกันเข้ามานะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าสูตรนี้จะเนื้อนุ่มแค่ไหนและจะทำออกมาเป็นยังไงนะตื่นเต้นเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันค่ะถ้าไงตามไปดูกันเลยค่ะกาววันนี้ที่เราจะใช้เป็นกาวน้ำใสนะคะใส่ไปประมาณสักห้าช้อนโต๊ะก็ประมาณสิบช้อนชานะ ได้แบบนี้ใส่คิริอิไปสามปื๊ดนะคะ เราจะทำสีเหลืองกันบ้างนะไม่ค่อยได้ทำสลามสีเหลืองทุกคน คนเลยโอ้น้องนุ่มมาก นุ่มเพราะคิริอิหรือเปล่าทุกคน Papapha คิดว่านุ่มเพราะว่าโลชั่นใส่โลชั่นไปหนึ่งช้อนชานะ นี่หนึ่งช้อนเลย คนส่วนผสม ยาสีฟันนี่ไม่เกี่ยวเลยเดี๋ยวมาทำอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนคิดว่าใส่ยาสีฟันหรือเปล่า นี่นะคะต่อจากนั้นนะใส่แป้งเภสัชเนาะโอ้แป้งเภสัชจะหมดแล้วใส่ไปปื๊ดเดียว ปกติแป้งเภสัชอย่างเดียวก็สามารถทำให้เป็นสลามได้นะแต่ว่าต้องใส่กาวน้อยๆแล้วก็ใส่แป้งเยอะๆแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีเขาก็อาจจะเป็นได้นะเราเอาความแข็งของแป้งเภสัชมานิดนึงความนุ่มของโลชั่นมานิดนึงเนาะ และส่วนสำคัญของวันนี้ที่จะทำให้เป็นสลามนั่นก็คือ กลีเซอรีนบอแรกขวดเล็กๆหาซื้อได้ที่ร้านขายยานะทุกคนใส่กลีเซอรีนบอแรกหนึ่งช้อนนะคะช้อนอะไรก็ได้ค่ะตวงเอาก็ใส่น้ำเปล่าสี่ช้อนที่เราตวงค่ะ หนึ่ง น้ำเขาจะใสๆเลยนะทุกคนแต่ว่าเก็บไว้เล่นนานไม่ได้นะน้องจะขึ้นลาเนาะเพราะว่าน้องไม่มีส่วนผสมอันตรายเขาเอาไว้ทาปากเด็กนะทุกคนนี่ว้าวเป็นสลามเลยอ่ะ
Okay.
ก็นุ่มเลยอ่ะ <laughs> ขึ้นมาเป็นตัวสลามเลยทุกคน ใช้เวลานวดนิดนึงไม่ใส่เพิ่มแล้วนะนี่ค่อนข้างที่จะแข็งแล้ว โอ้ นุ่มอ่ะ Papapha คิดว่าเหมือนเขาจะแข็งไปเลยอ่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยน้ำเปล่านะ หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าช้อนนะเราก็จะเอาสลามเนาะคลุกเคล้ากับน้ำนะ จนเขาเข้ากันเขาก็จะเหลวลงอีกนิดนึง อันนี้แข็งไปนะเล่นไม่ได้ค่ะทุกคนย้ำเลยว้านุ่ม ตาด้าเราได้มาแล้วค่ะ นุ่มมากจริง โห เกือบขิดแล้วไม่ล่ะทุกคน ลืมใส่น้ำ เพราะมันจะมีความแข็งของแป้งเภสัชอยู่นิดนึงไง เกือบไปแล้วไม่ล่ะ ดู นุ่มมากนะ ถ้าเขาติดมือเราก็เอากินเซอรีนนะเนี่ย แปะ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  ได้เลยเห็นปะ ก็จะไม่ติดเนาะ โอ้ยฟินมาก ตรงนี้ก็คือไม่โดนน้ำยาเขาจะติดเป็นพิเศษค่ะต้องแบบชุบไปให้ทั่วๆ เรียบร้อยแล้ว ใครมีสูตรดีๆเด็ดๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวจะเอามาลองทำดูเนาะ ลองมาสอนดูว่าจะนุ่มจริงหรือเปล่า หรือว่าจะมาลองทดลองดูได้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาเป็นอย่างดี ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ